ค่ะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ที่เกิดเหตุระเบิดนะคะที่ใกล้กับสถานศึกษาตอริบุญอิสลามซอยราชอุทิศ 25 ค่ะ ซึ่งภาพที่เห็นอยู่ด้านหลังนะคะคือทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์นะคะได้มาร่วมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบในที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยจุดที่เจ้าหน้าที่ยืนอยู่นั้นคือเป็นจุดที่ อีโอดี ได้เข้าไปทำลายรถจักรยานยนต์ที่พบวัตถุระเบิดเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะส่วนบ้านที่เห็นอยู่ เลยจากเจ้าหน้าที่ไปนะคะก็เป็นบ้านที่ผู้ตายได้เช่าไว้ค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่เข้าไปค้นนะคะพบวัตถุระเบิดอีกจำนวนหนึ่งค่ะพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพันตำรวจเอกกำธรอุ่ยเจริญผู้กำกับการกลุ่มงานเก็บกู้และตรวจพิสูจน์วัตถุระเบิดหรือ อีโอดี เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุระเบิดบริเวณลานดินที่เตรียมปลูกสร้างสถานศึกษาตอริบุญอิสลามถนนราชอุทิศซอย 25และบ้านเช่าของผู้เสียชีวิตจากเหตุระเบิดเมื่อคืนที่ผ่านมาที่ส่งผลให้นายบุญเลื่อนปิ่นตาและนายเกรียงไกรสินอำนวยผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Scoopy i สีดำไม่ทราบทะเบียนเสียชีวิตทันทีในสภาพชิ้นส่วนร่างกายกระจัดกระจายในที่เกิดเหตุโดยเจ้าหน้าที่ตรวจสอบจุดที่ อีโอดี ทำลายวัตถุระเบิดและบ้านเช่าที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเมื่อคืนที่ผ่านมา พบระเบิดอีก5ลูกและอุปกรณ์ในการประกอบระเบิดจำนวนมาก จากนั้นไม่นานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วย อีโอดี เดินทางเข้าตรวจสอบวัตถุระเบิดที่พงหญ้าริมถนนใกล้กับปากซอยราชอุทิศ 12 อยู่ห่างจากจุดระเบิดซอยราชอุทิศ 25 ไปประมาณ 2 กิโลเมตรพบว่าวัตถุระเบิดเป็นท่อเหล็กห่อด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์อยู่ในถุงพลาสติก นอกจากนี้ห่างกันประมาณ 2 เมตรยังพบรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยเป็นรถ Honda Click สีแดงดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจอดอยู่ริมถนนเจ้าหน้าที่จึงใช้เชือกกั้นที่เกิดเหตุไว้ประมาณ 200 เมตรและไม่ให้รถผ่านที่เกิดเหตุเพื่อความปลอดภัยโดย อีโอดี ได้ใช้หุ่นยนต์กู้ระเบิดตรวจสอบที่รถจักรยานยนต์และใช้วิธีการยิงทำลายตัดวงจรระเบิดและใช้หุ่นยนต์ตัวเดียวกันตัดวงจรระเบิดที่พบในพงหญ้ารวมทั้งสิ้น 3 ครั้ง ค่ะขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ อีโอดี ค่ะก็ได้ใช้ รถยนต์นะคะซึ่งเป็นรถยนต์กู้ระเบิดค่ะเข้ามาตรวจสอบรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยนะคะที่มีการรับแจ้งว่าได้นำถุงพลาสติกมาทิ้งไว้ด้านข้างของอาคารอยู่บริเวณซอยราชอุทิศ 12 นะคะซึ่งขณะนี้ หุ่นยนต์นะคะก็กำลังเข้าตรวจสอบรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวว่ามีวัตถุต้องสงสัยหรือว่ามีระเบิดอยู่หรือไม่ค่ะ จากการสอบถามพยานผู้เห็นเหตุการณ์ซึ่งเป็นเจ้าของร้านติดตั้งกล้องวงจรปิดเล่าว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเวลาประมาณ1 ทุ่มเศษมีชาย2คนอายุประมาณ40 ปีขับรถจักรยานยนต์ Honda Click คันดังกล่าวเข้ามาที่เกิดเหตุแล้วเดินมาถามว่าในย่านนี้มีปั๊มน้ำมันหรือไม่แต่เมื่อไม่มีปั๊มน้ำมันชายทั้งสองคนเดินไปมาอยู่สักพักก่อนจะนำถุงไปทิ้งไว้บริเวณที่พบระเบิดและขึ้นรถแท็กซี่ออกไปจากจุดดังกล่าว ทางด้านของพลตำรวจเอกกล่าวว่าระเบิดที่พบนั้นเป็นระเบิดชนิดแสวงเครื่องมีความเชื่อมโยงกับเหตุระเบิดที่ลานดินซอยราชอุทิศ 25 เมื่อคืนที่ผ่านมาเพราะระเบิดที่ตรวจพบนั้นรวม 9 ลูกเป็นระเบิดแสวงเครื่องชนิดไปป์บอมส่วนผู้ก่อเหตุนั้นจะเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ทหารหรือเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ก่อเหตุในพื้นที่ภาคใต้รวมถึงการเมืองหรือไม่นั้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบพยานหลักฐานประกอบนอกจากนี้จากการตรวจสอบบ้านหลังที่เกิดเหตุพบวัตถุระเบิดที่ซอยราชอุทิศ 25 นั้นพบว่าบ้านหลังดังกล่าวมีบุคคลเข้าออกประมาณ 10 คนและตรวจสอบรายชื่อผู้เช่าบ้านจากทะเบียนราษฎร์ไม่พบข้อมูลซึ่งได้สั่งการให้ฝ่ายสืบสวนเร่งติดตามผู้ต้องสงสัยมาสอบสวนต่อไป ทางด้านของพันตำรวจเอกกำธรผู้กำกับ อีโอดี กล่าวถึงชนิดของระเบิดที่พบว่ามีลักษณะเป็นระเบิดแสวงเครื่องใส่ในท่อเหล็กหรือที่เรียกว่าไปป์บอมแต่ยังประกอบไม่สำเร็จคาดว่าคนร้ายจะนำไปประกอบกับวงจรอื่นมีรัศมีทำลายล้างขณะนี้ระยะ 50 เมตร ซึ่งในเรื่องนี้นะคะตำรวจฝ่ายสืบสวนค่ะจะได้เร่งติดตามผู้ที่เช่าอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้นะคะมาทำการสอบสวนค่ะว่ามีความเชื่อมโยงกับเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นหรือไม่รวมถึงมีความเชื่อมโยงกับเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครในช่วงที่ผ่านมาหรือไม่ค่ะณปกรณ์ชื่นตาถ่ายภาพสุพัฒนาบุญธรรมทีมข่าว INN รายงานจากซอยราชอุทิศ 25 ค่ะ